สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาทิตยายุพา วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ชีวิตที่บ้านกับโรงเรียนนะคะ
มานี่
ตอนนี้ก็ทำการตื่นนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลย ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่โรงเรียนกันเลย
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and you take the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive.
ตอนนี้เป็นคาบวิชาดนตรีนะคะ งั้นเราไปเรียนดนตรีกันเลย
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปพังหน้าที่โรงอาหารไปกันเลย ขณะนี้เวลา 15:30 น.ก็ได้ทำการเข้าแถวสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็กลับบ้านนะคะ งั้นเราไปเข้าแถวกันเลย
When I call you makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and left
นี่ก็เข้าแถวเสร็จแล้วนะคะ
I miss the old days.
ตอนนี้ก็ได้ทำการปล่อยแถวแล้วนะคะ เราเดี๋ยวกลับบ้านกันเลยดีกว่าเลย
You don't really
ค่ะตอนนี้ก็จะเดินไปเอารถที่โรงรถนะคะ
Everything was good, then you would feel alive.
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
ตอนนี้ก็ทำความสะอาดลูกเจ้าที่นะศาลเจ้าที่ที่สมาคม
是吗？福德楼的账房赵贤才已经。
นี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขับรถไปที่ศาลเพื่อไปไหว้ เจ้ากันนะครับ ไหว้บรรพบุรุษของ จีนกันนะคะ ขณะนี้เวลา ตี 3แล้วนะคะ เราก็ยังนั่งเข้าวินอยู่เหมือนเดิม คืนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย